สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราอยู่กันที่ วัดพระบรมธาตุ เกศแก้วแก่งสร้อยนะครับ อยู่ในเขตของ ตำบลบ้านนา อำเภอสามเงา จังหวัดตากนะครับ ให้ดูบรรยากาศที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ว่าณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ชั้นบนนะครับที่พระธาตุนะครับ ตอนนี้เรา ขึ้นมาในเขตของ องค์พระธาตุนะครับ ถ้าเราขึ้นมาปุ๊บ นี่เขาจะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ จะ ให้ดูบรรยากาศสักรอบหนึ่งนะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้ อันนี้เราถ่ายเฉพาะองค์ที่เอ่อถ่ายเฉพาะที่ตรงพระธาตุนะครับ ที่เรามาอยู่ที่จุดที่พระธาตุนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ พอเราเข้ามาก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับ พระธาตุแก่งสร้อยแห่งนี้ก็มีประวัติที่ยาวนานมากนะครับ ย้อนไปถึงสมัยพระเจ้าเลียบโลกนะครับ แต่ที่เขามาบูรณะ จะมีตั้งแต่สมัยที่พระนางเจ้าจามเทวี แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นยุคของ ครูบาชัยลังกานะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น สมัยร่วมสมัยของครูบาศรีวิชัยนะครับ ครูบาศรีวิชัยแล้วครูบาวงก็ต่อมาเป็นยุคสมัยนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็เป็น ครูบา ป่า ป่านิกรนะครับ ท่าน มาบูรณะมาดูแลอยู่นะครับ เป็นยุคสมัยของท่านนะครับที่มา ที่เรามาช่วงกลางวันนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ไทยในที่ร่ม นี่เป็นปัจจุบันนะครับ ที่ สถานที่แห่งนี้ก็มีประวัติสมัยที่ มันเป็นเมืองเก่านะครับณบริเวณแห่งนี้ก็จะเป็นมีวัดร้างมีอะไรเยอะแยะนะครับ มีประวัติที่ยาวนานมากนะครับ แล้วก็มีสมัย ที่เขายังไม่สร้างเขื่อนนะครับ ว่ามีหมู่บ้านอยู่หลายหมู่บ้าน ตั้งแต่ที่เขาสร้างเขื่อนภูมิพลนะครับ พอสร้างเขื่อน น้ำท่วมหมู่บ้านแถวนี้นะครับ ก็เลยไม่มีใครอยู่ช่วงนี้ เขาก็ย้ายไปอยู่ทาง หลายๆที่นะครับ ย้ายไปอยู่ทาง ดอยเต่าทางโน้นครับ พระธาตุแห่งนี้ก็เลยร้างไปหลายช่วง แล้วก็ที่เขามาบูรณะตามยุคที่ว่านะครับ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะสร้างเขื่อนเขาว่ามีหมู่บ้านอยู่แต่พอสร้างเขื่อนน้ำท่วมหมู่บ้านนะครับ แล้วก็วัดที่จมอยู่ใต้น้ำนะครับ จมอยู่ใต้น้ำก็มีเยอะมากนะครับ ณ เทพบริเวณนี้ที่เขาตามที่เขาเขียนไว้นะครับเฉพาะบริเวณนี้นะครับที่แก่งสร้อยแห่งนี้ก็มีอยู่เก้าสิบเก้าวัดนะครับที่จมอยู่ใต้น้ำนะครับ พอดีเราก็ไปอ่านประวัติคร่าวๆมานะครับ จากที่นี่ก็หมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดนะครับเพราะว่า ของจังหวัดตากก็จะห่างจากที่นี่ประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ นี่เป็นองค์พระธาตุนะครับ จุดแห่งนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับของบริเวณนี้ ก็เลยสร้างพระธาตุไว้ มีตำนานที่ ยาวนานมากนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกของสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะมีเป็นบันไดนาคนะครับที่ลงไปทางเขื่อนสมัยก่อนที่ทางขึ้นจะมีชนิด ก็จะมีงานบุญประเพณีประจำปีอยู่ คดีประวัติมันก็ ก็อ่านมาคร่าวๆนะครับใครที่สนใจประวัติศาสตร์ก็ลองไปศึกษาดูนะครับสถานที่แห่งนี้ถ้าจะมาก็ต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับ ล่องไปตามเขื่อนในน้ำปิงนะครับ นี่บรรดา วัดต่างๆที่จมในเขื่อนนี้เขาว่าที่บันทึกไว้ในบริเวณนี้ประมาณเก้าสิบเก้าวัดนะครับ แล้วก็ ถ่ายบรรยากาศให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ ก็มีสมัยยุคที่พระเจ้า เจ้าแม่จามเทวี ท่านก็มาบูรณะมา บูรณะสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ นี่ก็มีรูปปั้นของท่าน ก็มีตำนานที่ เก่าแก่ยาวนานนะครับ สถานที่แต่ละดอยนะครับเป็นจะเป็นว่าร้างหมดเลยนะครับ ที่เขาไปสร้างไว้ตอนนี้ก็มีครูบาท่านมาดูแลมาบูรณะอยู่ แต่สถานที่มาต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับทางนี้ก็ลงไปทางจังหวัดตากนะครับนี่ ลงไปทางเขื่อนปากเขื่อนนะครับ นี่ก็ขึ้นไปทางเหนือนะครับขึ้นไปทางลี้ดอยเต่านะครับเชียงใหม่นะครับ กลางวันที่จะร้อนมากนะครับที่นี่ นี่เดินจะสักรอบหนึ่ง ดูบรรยากาศสักรอบหนึ่งนะครับ ในมุมนี้ เป็นองค์พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุหลักนะครับปัจจุบันนี้ก็ตาม แต่ละพื้นที่เขามีประวัติอยู่มีรอยพระบาทมี สถานที่หลายๆจุดนะครับมีถ้ำมีบ่อน้ำ หลายจุดนะครับนี่เป็นคำไหว้ของพระธาตุ พระธาตุแก่งสร้อยนะครับ ถ้าน้ำขึ้นนะครับ ถ้าน้ำขึ้น ก็จะ ขึ้นมาเกือบถึงพระธาตุนะครับ จะมีอยู่ที่บันทึกไว้นะครับไปอ่านมาประมาณ ที่ขึ้นถึงนี่มีอยู่ สามสี่ ครั้งนะครับ ที่น้ำขึ้นสูงสุดนะครับ บริเวณนี้ถ้าน้ำขึ้นก็จะจมหมดแล้วนะครับที่เห็นเจดีย์อยู่ตาม ยอดเขานะครับ ที่เราเห็นก็ถ้าน้ำขึ้นก็จะจมหมดนะครับบริเวณเหล่านี้ ตอนนี้เขาก็มาบูรณะแต่นี้เป็นวัดเก่าหมดครับ บริเวณแต่ละจุดนะครับเป็นวัดเก่า แต่น้ำมันได้ขึ้นทุกปีนะครับแล้วแต่ปีบางปี ฝนตกเยอะก็จะขึ้นมา นี่ครับ อยู่ในเขื่อน ภูมิพลนะครับ ถ้า จากตรงนี้น่าจะจะเป็นครึ่งทางนะครับจากที่นี่ไปทาง เอ่อแก่งก้อที่เขตของอำเภอลี้นะครับมาขึ้นเรือตรงนั้นลงมาที่นี่ใช้เวลา ถ้าเป็นเรือเร็วหน่อยครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมง สามสี่สี่สิบนาทีนะครับ เขาบอกว่าจากนี่ไปทางจังหวัดตากก็ใช้เวลาก็ประมาณนั้นกันนะครับลงไปทางปากเขื่อนนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นครึ่งทางพอดีเขาว่าอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นเรือที่เขาท่องเที่ยวเขาเอ่อต้องลากจูงก็จะช้าใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง แต่ที่เรามาเมื่อเมื่อวานนะครับพอดีเรามา ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงสามสี่สี่สิบนาที จากที่นี่มาก็ต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับบริเวณนี้ มาที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่า สถานที่แห่งนี้ เป็นเมืองเก่าแก่ก็เลยแล้วแต่ยุคสมัยนะครับที่เขามาบูรณะมาดูแล ที่เราพาชมบรรยากาศ รอบหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนะครับที่ ในวันนี้นะครับ ตามดอยตามแต่ละจุดนี้เขาจะมีประวัติอยู่นะครับ แล้วก็จะมีประวัติครับ นี่เป็นวิหาร ประจำที่นี่นะครับ ก็จะมีตามดอยนะครับก็จะมีเจดีย์อยู่กับแต่ละจุด แล้วก็มีประวัติเขาว่ามีประวัติมีถ้ำมีรอยพระบาท มี หลายอย่างนะครับ ณบริเวณนี้ แล้วก็แต่ละจุดที่มันจมในน้ำ ก็เหลือแต่ ที่โผล่มานะครับถ้าน้ำท่วมน้ำขึ้นก็จะหายหมดเลย ด้านนี้ก็จะมีนะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปมี พระนอน แล้วก็ตรงนี้ก็มีเจดีย์ มีเจดีย์มีวิหารแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น รอยพระบาทอยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าน้ำขึ้นก็จะ ถุง หมดเลย ก็จะมีเจดีย์กลางน้ำอยู่ นี่ต้องใช้เรือเข้าไปอย่างเดียวนะครับบริเวณนี้ ที่ตรงจุดนี้ครับว่าเมื่อก่อนเป็นเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ ที่อยู่แต่ตอนนี้คือท่วมหมดแล้วครับถ้าน้ำขึ้นกว่านี้ก็จะไม่เห็นธงอีก นี่เป็น พระธาตุแก่งสร้อยนะครับที่เรามากัน พาชมบรรยากาศณปัจจุบันนี้นะครับ พระบรมธาตุเจ้าแก่งสร้อย บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ถ้าจะเป็นช่วงเช้าเย็นบรรยากาศดีนะครับ ครับนี่เป็นที่พระธาตุแก่งสร้อยนะครับ